สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งนะ ฝนตก ก็เชื่อได้ว่ายาง วันนี้ไม่มีใครได้ตัดนะ ฝนตกแบบนี้ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สมใจคิดว่า ทำยังไง ถ้าฝนตกให้เรามีรายได้ ก็เลยปลูกปาล์ม และหลังจากที่ สมใจไม่ได้ตัดยางเอง ก็มาคิดอีกว่าทำยังไง ให้งานของสมใจมีในตอนกลางวัน ให้มันเยอะที่สุด ปลูกผักก็แล้ว ปลูกต้นไม้ก็แล้ว มันก็ยังมีเวลา ที่สามารถทำอย่างอื่นได้นะ ก็เลยเลี้ยงหอย เลี้ยงปู ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลไหม ก็วันนี้ก็ ฝนตกอีก ก็เปิด เปิดหลังคาให้หอยนิดนึงนะ ให้น้ำใหม่ลง น้ำฝนฉ่ำๆคงจะชื่นใจหอยแหละ เห็นไหม ผมจะจะไม่ให้ลงเยอะนะ ก็ให้น้ำมัน เปลี่ยน เปลี่ยนบ้าง ถ่ายเทบ้าง อะไรแบบนี้แหละ ทำให้มันคล้ายธรรมชาติ เพราะว่าถ้าว่าจะเต็มกะละมังเมื่อไหร่สมใจก็จะเอากระเบื้องปิดนะ ไม่ให้ลง เอาเพราะว่า ให้น้ำใกล้ๆจะเต็มก็ปิดแล้ว ก็มาดูกันจ้ะ ตอนนี้แม่หอยเขาก็เริ่มนิ่งนะ ก็มีความสุขภาษาของเขา ตั้งแต่เริ่มรู้แนวทางก็ จะไม่ตุย นี่นะลูกหอย ก็เริ่มโตนะเพื่อนๆเริ่มโต ถ้า ไม่มีความผิดพลาดเนี่ย ลูกหอยก็ไม่ไม่ไม่เสียหายแล้ว เพราะว่าเรารู้จักเรียนรู้นะ ก็จะเอาออกไปข้างนอกมากก็ไม่ได้นะฝนตก ก็จะได้ เตรียมใกล้ๆ นั่นก็ใบหม่อน เขาจะชอบกินยอดอ่อนของใบหม่อนนะ ดำๆนั่นก็ใช่นะ ใช่หมดเลย อืม เลยไปตรงนู้นก็มีนะนู่นอยู่กลางบ่อนู่น ผมจะคิดว่าถ้าอยู่ระดับนี้นะก็คงจะ ได้ลูกหอยขึ้นมา เยอะกว่าจำนวนแม่ที่เราซื้อมาแหละ การเลี้ยงมันเราไม่ใช่ใส่แต่น้ำ ไม่ได้ให้แต่อาหารอย่างเดียวนะ มันยังมีอาหารเสริมอีก สองสามตัวเลย ถ้าขาดจำนวนไหนจำนวนหนึ่ง หรือแม้แต่น้ำที่สะอาด หอยประเภทนี้อยู่ไม่ได้นะจ๊ะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะเลี้ยง หรือเราเลี้ยงเข้าไปแล้ว เราก็ต้องศึกษานะ ว่าเขาชอบอะไร ไม่มีถูกไม่มีผิด ถ้าเราไม่อยากให้เกิดการเสียหาย เราก็ต้องทดลอง ผิดลองถูกไปจนกว่าจะ อยู่ตัวนะ อันนี้ก็เป็นของที่ พูดยากสักหน่อย ชอบใครชอบมันแล้วแต่ความคิดใครความคิดมันนะ แต่สมใจก็ ไม่ได้ลงทุนแต่การซื้อหอยนะเพื่อนๆ ก็ไม่อาจจะคิดว่า ในแต่ละสถานที่ใดสถานที่หนึ่งมันจะ ดูแลเหมือนกันไหมแต่ของสมใจมีหลายตัวเลย เพราะว่าสมใจเลี้ยงในกะละมังและน้ำก็นิ่ง นานๆถึงจะเปลี่ยนสักทีหนึ่งนะจะไม่เปลี่ยนบ่อยๆ เพราะว่าสมใจอยู่บนเขา อะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่ามันยุ่งยากมากเกินไปสมใจก็ไม่อาจเลี้ยงได้ ต้องปรับให้มันทันกับ สภาพแวดล้อมของเรานะ สมใจจะพยายามเลี้ยง ให้มันนิ่งที่สุด ถึงจะบอกว่า อันนี้ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ยังแค่ทดลองอยู่นะ ทดลอง เลี้ยงดู ถ้าว่ามันได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนั้นแหละสมใจจะดีใจไม่น้อยจะทำขยายเลย ตอนนี้เอาเท่าโคมนี่ก่อนนะ ถ้าขยายเมื่อไหร่นั่นคือว่า ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ไลน์นี้ก็ พาเพื่อนๆมาดู การเพิ่มน้ำแบบง่ายๆนะ คือน้ำฝน ในบ่อหอยบ้านสมใจกัน แม่หอยลูกหอยก็มีความสบายใจ กินอิ่มนอนหลับนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มาดูสมใจทำการ เลี้ยงหอย ในระยะ ต่อต่อมา หวังว่าทุกๆกำลังใจคงจะไม่เบื่อกันก่อนนะจ๊ะในการเลี้ยงหอย บ้านสมใจ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ที่มาชม คลิปชมโฆษณา ดู ทุกๆงานทุกๆกำลังใจให้สมใจนะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยจ้ะ ขอให้เพื่อนๆทุกบ้านทุกกำลังใจมีความสุขสมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ไม่ปวดไม่เมื่อย อยู่นานๆเป็นเพื่อนสมใจนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ